ครับผมก็จะมารีวิวก่อนส่งนะครับผมเป็นงานผายิงหนูไม้ประดูนะครับ ตัวนี้ความยาว แปดสิบ เซนนะครับ เทสระยะ สอง เมตรครับ ระบบไกเป็น safe นกสปริงนะครับ ก่อนจะยิงเขากับปลด safe นะครับ ระยะ สอง เมตร เบิ่งครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม สำหรับงานตัวนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับ สองตัวนี้ก็ได้ ก็จะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ งานตัวนี้เป็น งาน แปดสิบ เซนเหมือนกันนะครับผมระบบ safe นกสปริง ปลด safe นะครับนี่ถ้าเขา safe มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาเขาจะยิงกะ เขาต้อง กด safe ลงนะครับผม นี่ครับปลด safe ลงแล้วนะครับ มาเบิ่งกันครับผมระยะ สอง เมตร ผายิงหนูปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะครับเอองานสองตัวนี้ก็ทีมงานนะครับรับไป ส่วนงานที่ว่างอีกก็จะมี สอง ตัวนะครับผมว่างแค่ สอง ตัวนะครับ นี่ครับผมโอเคครับ